ออกมานั่งอยู่หลังบ้าน มาดังไฟมาจี่อั่นไส้กรอกว่าสิมาอยู่เงียบๆดังไฟอั่นปิ้งอันนี้ผู้เดียวว่าซั่น อันคนข้างบ้านข่อยแหมเพื่อนบ้านหน้าบูน่ะแหม ก็ออกมา เว้าแฮงแฮง ดึกฟืนใส่มันเลยซะบ่เนาะน่ารำคาญอีหลีเว้าแฮงๆซะบัดนี้ บ่มีความเกรงใจเนาะ ดึกฟืนใส่หัวมันบ่เนาะมันจั่งบ่กล้าออกมาอีก เขาสิบ่จับข่อยติหมู่เจ้าไปประกันตัวข่อยบ่ เว้าเล่นซื่อๆล่ะว่าข่อยเป็นคนน่ารักข่อยเป็นคนใจดีข่อยบ่ทำร้ายผู้ใดดอก ถ้าบ่มาทำร้ายข่อยก่อนน่ะนะ เว้าไปจั่งซั้นล่ะมันเว้าบ่มันบ่ขี้คร้านเว้าเนาะ อีหลีเด้อคนนั่นคนฝรั่งประเทศนอร์เวย์นี่เด้อข่อยสิบอกให้เด้ออีกอย่างหนึ่งเด้อ เว้าดูดูเด้อโดยเฉพาะผู้หญิง เว้าแม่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 ผู้ลางคนนั่นเว้าโอ้ ห่าลางคนหายใจทางเหงือกยามเว้านี่อีหลี โดยเฉพาะผู้หญิงนี่ผู้ชายบ่ปานใดเด้อเว้าเป็นเป็นปากซะมาแจ๋เว้าแบะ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 แม่บ้านเฮาแหม โอ้อีหลีเป็นตาหน่าย เว้าบ่หายใจ พวกนี้มันอาศัยอั่นหายใจทางเหงือกเด้อ บอกให้เลย เถียงเถียงมันบ่ทันซุมมื้อนี้ อีหลี เถียงมันบ่ทันถึงเว้าภาษามันนั่นบ่ค่อยได้แน่นั่นล่ะก็เลยเถียงมันบ่ทันเนาะซั่วสิคิดออกซั่วเราสิแปลเนาะ ซั่วเราสิ translate ภาษาอีสานสู่อั่นภาษานอร์ทเนาะ เราก็ต้องใช้เวลาเนาะแม่นบ่ล่ะ กว่าเราสิคิดพ้อคำจั่งซี้นะมันด่าเราไปแล้วสามประโยคล่ะเสียเปรียบเนาะ ถ้ามันไปบ้านเราเราก็สิเราก็สิได้เปรียบเลยเนาะแม่นบ่เราก็สิด่ามันวือๆโอ๊ยภาษาอีสาน
หาจกตับจกปอดจกไตจกไส้จกพุงมึงอีผีปอบอีนั่นไปทั่วทีบแล้วเนาะอีแห้งโฮมเลยอีสังกะสีบาดขาอีปลาแห้งอีปลาแดกดิบเป็นสลัดเนาะเฮาก็สิด่ามันไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะเฮาได้เปรียบเนาะว่าบ่
มึงอย่าไปบ้านกูเด้อ อ๋อก็เป็นบ้าจ่มเนาะข่อยก็ได้เนาะ อัน ได้เว้าพื้นแล้วก็เป็นม่วนๆเนาะ มีอีกเด้ออั่นบ่ว่าบ่ว่าแต่ออกมาเว้าเด้ อันออกเอาผ้าออกมาตากพร้อมแหม อันหมู่เจ้าเบิ่งท้องฟ้าได้ไหม แดดอยู่ไส เอาผ้าห่มออกมาตากแหม โอ้ยงึดเนาะ ตากเอาอิหยังเอาผ้าห่มออกมาตากสงสัยสิเหี่ยวใส่บ่อนแน่เนาะแม่นบ่ บ้านเราก็อั่นตื่นเช้ามาเนาะ ก็อั่นฟ้าวเอาผ้าห่มออกมาตาก เหี่ยวใส่บ่อนเนาะข่อยก็เคยเด้ ตั้งแต่ข่อยอั่นเป็นเด็กน้อยนั่นข่อยเป็นสาวนั่นเจ็ดขวบแปดขวบโอ๊ยเจ็ดขวบบ่ทันเป็นสาวดอกโดนเด็กน้อยซั่วข่อยสิเซาเหี่ยวใส่บ่อนข่อยอายุอั่นหลายเติบอยู่เด้อ เกือบสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดปีพู้นเด้อซั่วข่อยสิเหี่ยวเซาเหี่ยวใส่บ่อนนั่น แม่นบ่ล่ะ สงสัยอั่นข้างบ้านข่อยเขาเจ้าสิเหี่ยวใส่บ่อนไหมแม่ใหญ่อันนั้นไหมแต่ก็บ่ใหญ่แม่ใหญ่หรอกเลาก็สิอายุส่ำส่ำข่อยนี่ล่ะสิประมาณสามสิบกว่าสี่สิบนี่ล่ะ เอาผ้าห่มออกมาตากมาแดดก็บ่มี งึดเนาะ ตากเอาหยังมา เหี่ยวใส่บอนนั่นแหละเนาะสิมาเว้าเรื่องอัน อันหนึ่งสู่ฟัง เรื่องเหลือเชื่อไหม กันจำได้ตั้งแต่ใหม่ๆมาเนาะอันมาอยู่อัน ประเทศนอร์เวย์นี่ล่ะ อันนี้แซ่บๆนี่เห็นปะมันมีชีสพร้อมเด้แต่ไส้กรอกชีสเนาะ อันเคยอันหูจักผู้หญิงคนหนึ่งก็บ่ได้ว่าหูจักดอกข่อยบ่กล้าคบเขาเจ้าไหมเขาเจ้าเป็นลูกคุณหนูไหม เขาเจ้าอัน ได้ผัวฝรั่งแต่ว่าเขาเจ้าเป็นลูกคุณหนูไหมตั้งแต่กี้เฮ็ดงานในโรงงานนะลูกคุณหนูก็เฮ็ดมาเฮ็ดงานนำกันแต่ว่าข่อยก็บ่อาจเอื้อมไปเว้านำเขาเจ้าดอกเพราะว่าเขาเจ้า เป็นลูกคุณหนูเนาะเขาเจ้าบ่คบไผง่ายๆเด้ ข่อยก็เลยบ่กล้าข่อยก็เลยได้นั่งแบบนั่งเบิ่งเขาเจ้าห่างๆน่ะนะลูกคุณหนูเนาะสูเนาะ อัน ประวัติของประวัติของลูกคุณหนูผู้นี้ก็มีมาจั่งซี้เด้ อันนี้อัน เขาเด้อเขาเว้าสู่ฟังอันคนสนิทคุณหนูแม่เว้าสู่ข่อยฟังน่ะแม่ เขาเจ้าก็เลือกคบเนาะข่อยก็ บ่บ่นั่นคนที่เขาเจ้าเลือกคบเนาะข่อยก็คนธรรมดาคนอีสานบ้านเฮาจั่งซี้นะ อันลูกคุณหนูผู้นั้นอันได้ผัวฝรั่งเด้ผัวฝรั่งเฒ่าเฒ่าเด้ ข่อยก็เข้าไปแอบส่องเขาเจ้านั่นนะข่อยก็อยากรู้ประวัติลูกคุณหนูน่ะแหมข่อยก็เป็นคนจั่งซี้ล่ะสะหลอสะแหลนะข่อยเป็นคนชอบค้นหาความจริงนะแหม อัน ลูกคุณหนูผู้นั้นนั่นอันแต่งงานกับฝรั่งเฒ่า ผู้หนึ่งแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่นะแหม บาดที่นี่อัน บ้านลูกคุณหนูนั่นรวยรวยพ่อแม่เป็นนักธุรกิจ มีกิจการส่วนตัวแหม ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่ากิจการส่วนตัวอิหยังเขาเจ้านั่นหลายนะก็รวยระดับอันยี่สิบสามสิบล้านนั่นแหมเป็นมหาเศรษฐีเลยล่ะเศรษฐีเมืองไทยเลยแหม แต่ว่าอัน ได้ผัวฝรั่งแบบอยู่เมืองไทยมีซุอันซุแนวมีห้องอัน เก็บอันแบรนด์เนมพวกหลุยส์พวกอันมีรถเบนซ์รถหยังทุกยี่ห้อบ้านว่าแม่นอันคฤหาสน์อะนะอันความเขาเจ้าเว้านั่นแหม ข้อยก็เลยสงสัยว่าอ้าว อันลูกคุณหนูคือจั่งมาแต่งงานกับฝรั่งเฒ่ารวยปานนั้นคือบ่หาอันหนุ่มๆหน้าตาดีๆนั่นแหม ข้อยก็เลยสงสัยเนาะตามประสาข้อยแต่ว่าข้อยก็เก็บไว้ซะก่อนบ่ทันได้ถามน่ะนะไปใหม่ๆก็ยังอันหล่อนก็ยังแบบใสๆอยู่เนาะแอ๊บแบ๊วนะบ่กล้าเว้าบ่กล้าปากบ่กล้าเถียงเขาเจ้านะได้แต่รับฟังนั่นน่ะก็เลยสงสัยว่าเอ้าลูกคุณหนูคือแต่งกับฝรั่งเฒ่า แต่บัดทีนี้อั่น ก็เลยอดบ่ได้ในความที่นิสัยเจ้าของเป็นคนชอบค้นหาความจริงสะหลอสะแหลเนาะก็เลยถาม เอ้า ก็เลยว่ารวยปานนั้นมาเฮ็ดอิหยังมาอยู่เฮ็ดอิหยังอั่นต่างประเทศมานั่งเฮ็ดงานโรงงานอิหยังแพ็กของอั่น กับอั่นคนหลายๆอั่นนั่งยืนเบิดมื้อเบิดวันมาลำบากเฮ็ดอิหยังมาให้อั่นคนต่างด้าวเขาเหยียดมานั่งเฮ็ดงานโรงงานแปดเจ็ดแปดชั่วโมงเฮ็ดอิหยังก็ว่าจั่งซี้นะข้อยก็เลยเถียงไป บาดทีนี้อั่นคนสนิทก็เลยว่าอั่น อยู่เมืองไทยเขาสบายโพด บ่เคยลำบากจักเที่ยพ่อแม่บ่ให้เคยบ่ให้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังจักเที่ย ก็เลยอั่นหนีออกจากบ้านว่าซั้นลูกคุณหนูน่ะแม่หนีออกจากบ้าน ลูกคุณหนูเลยหนีออกจากบ้านออกมาแต่งงานกับคนต่างชาติ เพื่อจะจะย้ายออกมามาอยู่เมืองนอกเพื่อที่จะมาหัดใช้ชีวิตด้วยตัวเองว่าซั้น โอ้ ข้อยคิดพ้อหนังไทยขึ้นมาทันทีทันใดเลย อันแต่ว่าลูกคุณหนูนั่นบ่แม่นอายุน้อยเด้ ลูกคุณหนูนั่นสี่สิบแล้วเด้รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันกับข่อยแล้วเด้ หนีออกจากบ้าน เพื่อสิเอามาใช้มีชีวิตเป็นของตัวเองก็ก็เลยถามเพื่อนสนิทคนสนิทนั่นล่ะ ก็เลยถามเพิ่นว่าอั่นเชื่ออยู่บ่ <laughs> ข้อยถามจั่งซี้ คนสนิทก็เลยว่าเชื่อเขาก็เอารูปให้เบิ่งอยู่แหละรูปกระเป๋าแบรนด์เนมรูปอั่นรถรูปเรือนรูปหยังเขามาให้เบิ่งอยู่เชื่อเขาว่าซั้น ก็เลยว่าโอ๊ย ก็มีหน้าล่ะอันนั้นสูให้ฝรั่งกดหัวสูได้ก็จูงจมูกสูได้ก็ญ้อนสูเชื่ออิหยังอั่นไร้สาระจั่งซี้เนาะเลยว่าจั่งซี้ล่ะคิด เดี๋ยวเด้อลูกคุณหนูข้อยสิสรุปเรื่องราวลูกคุณหนูผู้นี้อยู่เมืองไทยนั่นเพิ่นว่าน่ะเมืองไทยนั่นประวัติอยู่เมืองไทยพ่อแม่รวยรวย พ่อแม่บ่ให้เฮ็ดงานหยังจักเที่ยอยากได้หยังก็อยากได้ มีซุอันซุแนว ก็เลยอึดอัด ก็เลยแบบอยากไอ้นี่อยากเป็นตัวของตัวเองอยากออกมาใช้ชีวิตในตัวเองว่าซั้น ก็เลยหนีออกจากบ้านมาแต่งงานกับฝรั่งเฒ่าเพื่อที่สิย้ายออกมา เพื่อสิมาใช้ชีวิตอั่นของตัวเองว่าซั้น ลูกคุณหนูเนาะ มีเนาะ แต่หลังน่ะจากหลังจากนั้นมาอยู่ได้สามปีได้วีซ่าแล้วก็นางก็เลิกกับฝรั่งเฒ่าผู้นี้ได้ล่ะ ได้ยินว่าได้ผัวใหม่ ลูกคุณหนู ก็ก็ฟังเขาเว้าให้ฟังก็ฟัง อย่าไปอั่น โต้แย้งเขาเจ้า เป็นผู้ฟังที่ดีนะ พอได้ผัวฝรั่งมาย้ายมาอยู่ก็กลายเป็นลูกคุณหนูอะหลาย หลายอีหลี โอ้ยเนาะถ้าข้อยเชื่อข้อยก็ไปกินหญ้าเท่านั้นล่ะข้อยบ่มานั่งกินไส้กรอกดอก